ช้อนนี้แต่ใช้ครีมอะ
มาอ่ะเห็นไหม
ครีม
ครีม
จะให้ทุกครีม ครีม
อืมอ้วนอ้วน
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห กินกินกินอย่างเดียว
กินมาราธอนกันเลยคู่นี้
นี่อ่ะมาแย่งพี่กัดอีก อร่อยไหมคะซอน แหม
ผมยาวนะเนี่ย ผมยาวแล้วเนี่ยถึงถ้าปล่อยถึงหลังแล้วเนี่ย
นิดเดียวค่ะ ไม่ยาว
ผมบางเฉยๆแต่ว่า
ผมบาง
ยาวแล้ว
โมโหให้พี่ชาติสระเอาสบู่สระให้ลูกเมื่อวาน
อืม
อร่อยไหมคะอันซอนพี่การ์ด
อร่อยค่ะ
อันซอนอร่อยไหมคะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ก็ไม่ได้
หนูต้องดูเอง
เขามีความสุขในการกินมาก เออ เดี๋ยวจะลง YouTube แล้วนะ มองกล้องเลย
อยู่แถว ทางหน้า
แบะแบะ
พี่การ์ดมองกล้องเร็ว เดี๋ยวให้ป้าดู
อืม พี่การน่ะ พี่การได้กินเลอะอยู่เลยโตแล้วยังกินเลอะอยู่เลย
เดี๋ยวจะแท็กให้ป้าดูเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อร่อยไหมคะ เรียกป้ากินเร็ว เรียกป้ากิน
ป้า ป้า
อ่ะเร็วบอกสิคะ เรียกสิคะ
เรียกอะไรอะคะ
เป็นวิดีโอไม่ใช่ภาพนิ่ง
ป้า
เรียกเร็ว เรียกป้ากินเค้กเร็ว
ไปเรียกป้าสิ
อ่ะเร็ว
ได้ดูที่ว่า
ป้า
YouTube ที่ว่าที่เด็กเด็กสอนแต่งหน้า